สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ หรือมีเนสะใภ้ตุรกีนั่นเอง วันนี้มาทำขนมปังตัวนี้กัน ตัวนี้มีนาไปได้สูตรมาจากอินสตาแกรมค่ะ เป็นคนตุรกีที่อยู่ในเยอรมัน บอกเลยว่าเขา popular มาก มีคนติดตามเป็นล้านคนเลยนะคะ อันเนี้ยพอดีเห็นแล้วเกิดอยากกินก็เลยทำ แล้วทำแช่แข็งด้วยค่ะ แช่แข็งเก็บไว้กินด้วยพอ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาอบเลย บอกเลยว่าเนื้อในนุ่มนุ่มมากค่ะ นุ่มจนติดฟันน่ะ อยากให้ทุกๆคนได้ลองนะคะ ในคลิปนี้นะคะ บอกหมดเลยว่าทำแล้วกินเลย กับอบแล้วก็แช่แข็งเอาไว้เนี่ยนะคะ เราทำกันยังไงทำง่ายมากเลยนะ ขอบอกตัวนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้ คือตัวที่แช่แข็งนะคะ ทำไม่ยากเลย นวดไม่นานด้วย ไปทำกันดีกว่าค่ะ ง่ายๆ ไปเลย วันนี้ไปเจอตัวนี้มาค่ะ ไปเจอตัวนี้มาใน บอกเลยว่าไปเจอตัวนี้มาในอินสตาแกรมมันน่ากินมากค่ะ ของคนตุรกีค่ะที่อยู่เยอรมัน เลยเอามาแชร์เพราะว่ามีนาก็อยากกินเป็นอาหารเช้า เป็นนมนะคะ นมอุ่นเนี่ย1ถ้วยตวง 1ถ้วยตวงก็ประมาณเนี่ย250 ml แล้วก็น้ำอุ่น น้ำอุ่นๆเนาะ น้ำอุ่นครึ่งถ้วยตวงค่ะ ประมาณนี้ นี่ อุ่นๆเลย ใส่ลงไปค่ะ ผสมกับนม ใครแพ้นมนะคะ ใช้เป็นน้ำเต้าหู้แทนได้นะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ สูตรเนี้ยอร่อยจริง เพราะว่าคนเนี้ยเขาทำกับข้าวอ่ะอร่อยมาก น้ำตาลทรายขาวค่ะ1ช้อนโต๊ะ ใครอยากใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำผึ้งหรืออะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ยีสต์ ยีสต์เนี่ยปกติมีนาจะใช้ Active Dry Yeast แต่ว่ามีนาเปลี่ยนมาใช้ Instant แล้วค่ะ เพราะว่ามี FC หลายคนคือหา Active ไม่มี จะบอกว่า Active Dry Yeast กับ Instant Dry Yeast มันต่างกันไม่เยอะหรอกในความคิดมีนานะ ก็คือ Instant เนี่ยมันสามารถเทลงไปในแป้งโดยตรงได้ แล้วก็ผสมกับน้ำได้ ส่วน Active เนี่ยค่ะต้องผสมกับน้ำอย่างเดียว เท่านั้นเองที่เขาแตกต่าง ใส่ไปเลยค่ะ2ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใครอยากจะใช้เป็นยีสต์สดยีสต์ก้อนนะคะ ก็ใส่ไปได้เลย 20 กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จะรอให้ยีสต์เขาขึ้นฟูก่อนก็ได้นะคะ ก็เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็หรือ 10 นาทีก็ได้ที่อุณหภูมิห้องจะปิดฝาหรือไม่ปิดฝาก็ได้เนาะ แล้วยีสต์เนี่ยเขาจะพองขึ้น ตัวยีสต์เนี่ยเขาจะพองขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นคือยีสต์เขาทำงาน แต่ว่าถ้ายีสต์เขาไม่พองขึ้นนะคะ แปลว่ายีสต์เขาไม่ทำงานทิ้งได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเสียดายเก็บเอาไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะขนมปังเราจะไม่ขึ้นฟู เนยละลายค่ะ มีนาเอาเนยไปละลายเรียบร้อยแล้ว มันจะใช้ครึ่งถ้วยตวง แต่มันไม่ถึงเห็นไหมคะ มันไม่ถึงมีนาจะใส่น้ำมันพืชลงไปผสม ใครจะใช้น้ำมันพืชอย่างเดียวก็ได้นะคะ เป็นน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าว น้ำมันข้าวโพด น้ำมันมะพร้าว ได้หมด ก็คือใส่ลงไป อย่าใส่ น้ำมันมะกอกกับเนยละลายรวมกันนะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะตีกัน ไม่มีอะไรในกอไผ่ ตัวนี้จะใส่ชีสลงไปข้างในด้วยนะ ตัวชีสเนี่ยค่ะ คือใครจะใช้เป็นชีสแบบไหนก็ได้นะ มีนาจะใช้เป็นชีส เขาเรียกว่าชีสของตุรกีค่ะ ตัวนี้มันจะเอามาย่างได้ มันจะมีลักษณะค่อนข้างแข็ง แล้วก็ กินอร่อย มันจะมีความมัน เสร็จแล้วมีนาจะใส่เชดดาร์ชีส ใครจะใส่เป็นมอสซาเรลล่าไปข้างในก็ได้ หรือใครจะใส่เป็นพวกพาเมซานชีสอะไรพวกนี้ค่ะ ชีสที่มีความค่อนข้างแข็งอะที่มีความแข็งแล้วก็ ชีสรสที่เราชอบ ชีสสีส้มก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปประมาณ1ถ้วยตวง ใส่ลงไปโรด ชีสเนี่ยค่ะ ใครชีสมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เกลือ มีนาจะใส่เกลือลงไปอีกนิดหนึ่งประมาณแค่ครึ่งช้อนชา เพราะว่าตัวชีสมันมีความเค็มอยู่แล้ว ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือใครจะใช้แป้งขนมปังทำก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ย มันจะมีแป้ง high gluten high protein อะไรพวกนี้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ใส่ลงไป1แล้วนะ สองถ้วยตวงแล้วนะ 3ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย มีนาจะชอบใช้ช้อนเนี่ย คนและรวบทุกอย่างให้เข้ากันก่อน แล้วเราค่อยนวดถูกไหม ถ้าใครใช้เป็นแก้วนะ ก็เหมือนเดิมอะค่ะ นม1แก้ว น้ำครึ่งแก้ว น้ำมันครึ่งแก้ว แล้วก็แป้ง ก็ใช้แป้ง อันนี้4แล้วนะ แป้งก็ใช้แก้วใบเดิมเนี่ยตวง แล้วก็จะตักแป้งเตรียมไว้อีก1แก้ว ก็คือนี่คือแก้วที่5 โรยไปกับ แผ่นซิลิโคนที่เราเตรียมไว้หรือโรยไปกับโต๊ะอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเอาแป้งออกมานวด ปาดเขาแล้วก็นวดแบบนี้ น่าจะได้4แก้วแล้วแหละ ไม่ต้องเติมแล้ว ถ้าใครแป้งแห้งไปนะคะ คือแป้งแห้งเกินก็สามารถเติมน้ำได้ หรือว่าเติมนมลงไปได้นะ ไม่ต้องเติมแล้วค่ะ ก็คือใช้ทั้งหมด4แก้ว เนี่ยค่ะ มีนานวดแป้งแค่นาทีเดียว เสร็จแล้วมีนาจะพักเขาไว้ก่อน พักเอาไว้ประมาณ10นาทีก่อน คว่ำไว้แบบนี้แหละ พักไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามานวดกันต่อ เพราะว่ามีนาอยากให้แป้งเขาคลายตัว ตอนนี้แป้งเขาค่อนข้างที่จะ นวดยากอะ่ะ เวลาเราพักแป้งไว้ก่อน10นาทีแล้วเอามานวดอีกทีนะคะ แป้งจะนวดง่ายมาก แล้วคือมันจะนิ่มขึ้นนั่นแหละ พักไว้ก่อน10นาทีนะคะ ให้เขาคลายตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เราพักแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ10 นาทีเขาก็ดู ค่อนข้างนิ่มขึ้นคราวนี้เราจะมานวดแล้วอ่ะนวดประมาณ 4-5 นาทีเท่านั้นเอง เสร็จแล้วค่ะนวดเสร็จแล้วนวดพอแล้วแค่นี้เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ เนี่ยค่ะหากระมังใส่ไว้หาฝาปิดแล้วก็เอาไปพักในที่ ถ้าเมืองไทยนะต้องพักในที่ที่อากาศไม่ร้อน นะคะให้เขาขึ้นเป็น2 เท่าแต่ว่าถ้าที่เมืองนอกอย่างเงี้ย ต่างประเทศอ่ะ พักใกล้ๆฮีเตอร์เลยค่ะแป้งจะขึ้นเร็วนะคะก็เดี๋ยวเราขอไปพักแป้งก่อนประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกัน อากาศมันหนาวมากค่ะขนาดมีนาวางไว้ที่ฮีเตอร์นะ ยังพักแป้งไว้2 ชั่วโมงเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ดู ได้ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็เอาออกมาแบ่ง คือใครจะไล่ลมออกก่อนก็ได้คือนวดประมาณ30 วิหรือ1 นาทีนวดเบาๆนะคะแต่ว่ามีน้ำไหม้แล้ว อย่างที่บอกนะคะใครจะทำเป็นรูปแบบกลมๆอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ไปวางบนถาดได้เลยค่ะถาดเนี่ยเราควรจะทาน้ำมันไว้นิดนึงหรือว่าทาเนยไว้ก็ได้นะคะหรือว่าส่วนมากมีนาจะวางบนกระดาษไข แต่วันนี้มีนาจะไม่ทำรูปแบบนี้เพราะว่าลูกชายเขาเริ่มเบื่อแล้ว เบื่อที่มันจะเป็นแบบรูปแบบเดิมๆอะค่ะ ถึงจะเป็นขนมปังปกตินะคะเราควรจะทำรูปแบบ ให้มันแบบแตกต่างแตกต่างคือยังไง <laughs> เดี๋ยวมีนาจะทำเป็นยาวๆเป็นแบบขนมปังให้ฮอทดอกอะค่ะแบบนั้น มีนาจะบอกว่าการทำขนมปังเนี่ยค่ะคือสิ่งสำคัญคือเราต้องพักแป้ง จะพักกี่รอบส่วนมากเนี่ยจะพักประมาณ3 รอบ รอบแรกก็คือหลังจากเรานวดแป้งเสร็จ รอบที่2คือพอเราปั้นเป็นกลมๆเสร็จแล้วคือแบ่งแป้งเสร็จแล้วเราจะพักต่ออีกประมาณ20 นาทีค่ะหรือ10 นาทีก็ได้ ส่วนรอบที่3คือ ก่อนอบ นี่คือสิ่งสำคัญนะมันจะทำให้ขนมเนื้อในเนี่ยค่ะฟู เราก็จะคลุมไว้แบบนี้ค่ะ คือบางครั้งมีนาก็ใช้ผ้าแห้งนะผ้าแห้งคลุมเอาไว้วันนี้ก็จะใช้ทั้งพลาสติกด้วยแล้วก็ผ้าแห้งด้วยคลุมไปโลดเพราะว่าเขาจะได้อุ่นๆเขาจะได้ขึ้นเร็วๆพักไว้ประมาณ20 นาทีนะคะถ้าเมืองไทยเนี่ยอาจจะประมาณแค่10 นาทีเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ10 นาทีแล้วค่ะ10 นาทีก็พอไหม อากาศมันหนาว เราจะเอาก้อนแรกเนี่ยค่ะก้อนแรกก้อนอื่นก็เอาพลาสติกคลุมไว้เหมือนเดิมนะ ก็กดเขาเอานิ้วกดธรรมดาค่ะกดธรรมดาแบบนี้ มีนาจะทำธรรมดาธรรมดาเลยนะ ก็คือม้วน ม้วนเข้าแบบนี้ค่ะ ก็เป็นแบบฮอทดอกธรรมดาค่ะใครอยากได้ยาว ก็ทำให้เขายาวๆเก็บ เก็บตะเข็บ จะบอกว่า ระหว่างขึ้นรูปไปเนี่ย มือก็สัมผัสชีสไปด้วยนะ มันจะมีชีสอยู่ข้างใน ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ อาจจะทำอย่างนี้นิดหน่อย ก็คือทำให้ขึ้นรูปให้เขาสวยงามมาแหละ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวมีนาก็จะเอาไปวางบนถาด ทำได้ทั้งหมด 10 อันนะคะ ก็คือแบนแบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาผ้าแห้งคลุมไว้นะคะ พลาสติกหรือผ้าแห้งคลุมไว้ พักไว้ให้เขาขึ้นเป็น2เท่าประมาณ 45 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาอบกัน ตอนนี้นะคะมีนาอุ่นเตาอบแล้วนะที่ไฟ 200 องศานะคะ ก่อนล่วงหน้าแล้ว 10 นาที ขนมปังเขาขึ้นเป็น2เท่าได้แบบนี้ บางตัวเขาก็จะแตกค่ะ แตกออกมาแบบนี้ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะ เนี่ย บางตัวเขาจะแตกออกมา ไม่เป็นไรค่ะ เอานิ้วเนี่ย บีบบีบให้เขาเป็นรูป เพราะว่ามีนาอาจจะเก็บตะเข็บไม่เรียบร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยหมุนตะเข็บผิด ไม่มีปัญหา ไข่แดง1ฟอง นมค่ะ นมรสจืดประมาณ1ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างเข้ากัน เราจะทานะคะ ทาไข่แดงแบบนี้ ตัวนี้มีนาจะทำเป็น2แบบนะ 1มีนาจะแช่แข็งไว้ด้วย พอจะกินก็เอาออกมาอุ่น ใครแพ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาแค่นมได้นะ ใครแพ้นม ผสมน้ำธรรมดา พอเสร็จแล้วนะคะ มีนาจะมีชีสค่ะ ชีสเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ใช้เป็นมอสซาเรลล่าก็ได้ แต่ว่ามีนาใช้เป็นเชดดาร์ชีสและเป็นชีสแข็งของตุรกีอีกอย่างหนึ่ง คล้ายๆเชดดาร์ชีส คือชีสนี่มันมีหลายแบบ ลองปรับเปลี่ยนใช้ดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้มอสซาเรลล่านะ ลองไปดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตว่ามันมีชีสกี่แบบ แล้วลองซื้อมากินดู โปะมาลงไปค่ะแบบนี้ เนี่ยค่ะ โรยพาสลีย์เขาก็จะมีแบบ มีนาเอาพาสลีย์ผสมลงไปเลยแล้วกัน ค่ะ พาสลีย์ธรรมดาค่ะ ใครจะใช้เป็น ต้นหอมก็ได้นะสีเขียวๆอ่ะ ให้มันถึงปลายอะค่ะ เวลาเด็กๆกินอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้กินหมดทั้งอัน เวลากินนะ เวลาโรยชีสนะ ให้มันมาถึงปลาย จะให้ดูนะคะ คือมีนา6อันเนี่ย มีนาจะกินเลย มีนาก็โรยชีสเลย ส่วนอันที่มีนาจะแช่แข็งอะค่ะ เอาไปแช่แข็ง แล้วพอจะกินก็เอาออกมาอุ่นนะ มีนายังไม่โรยอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบที่ไฟ 200 องศากันค่ะ ไฟบนล่างนะคะ ไม่เปิดพัดลม แต่ใครอยากเปิดพัดลมก็ได้แล้วแต่ อันนี้คือไม่ติดกัน ส่วนเป็นหม้ออบลมร้อนเนี่ยค่ะ อาจจะประมาณ 150 160 ได้ แอร์ไฟเยอร์เนี่ยขอแค่100เดียวก็พอนะคะ เดี๋ยวไปอบกัน อบตรงกลางนะคะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เราจะแช่แข็งนะคะเอาแค่นี้นะคือเขาสุกแล้วแหละมีนาอบประมาณ8นาที ไฟ200องศาตัวนี้มันยังไม่สุกเห็นไหมคะ เราจะดึงออกมาก่อนไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีนาจะดึงออกมาก่อน มีนาจะเอาตัวนี้ค่ะ จะมาพักบนตะแกรง ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราไปอบต่อ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะพอเย็นเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเอาชีสมาโปะแล้วก็แรปเข้าตู้เย็นได้เลยช่องแข็งคือเขาสุกไงสุกแล้วนะเนี่ยอันนี้คือเขาสุกแล้ว อบต่ออีกนิดข้างล่างเขาเหลืองแล้วไงเนี่ยค่ะข้างล่างเขาเหลืองเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะทุกคนจะเห็นนะ มีนาจะปิดไฟล่างแล้วนะจะเปิดแต่ไฟบน ใส่เข้าไปเลย เห็นไหม เนี่ยค่ะเปิดแต่ไฟบนแล้วนะ เสร็จแล้วค่ะอบออกมาร้อนๆ15นาที เราต้องเอาไปพักนะคะพักไว้บนตะแกรงหรือเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเนี้ยมาชีสน่ากินน่ากินเนี่ยค่ะชีสจะมี2แบบตัวนี้ค่ะที่ไหม้เนี่ยคือมอสซาเรลล่า เนี่ยจะให้ดู ไม่ต้องกลัวมันจะไม่นิ่ม จะทิ้งมาให้เย็นก็อร่อยกินตอนร้อนๆก็อร่อย ผ่าตรงกลางนะคะทำเป็นแซนด์วิชก็อร่อย ทุกคนดูนะขออนุญาตใช้มือนะคะ เขาแข็งไหมเปลือกของมีนามีหลายคนบอกว่าพี่คะอบข้างในนิ่มค่ะแต่ว่าเปลือกแข็งมากแข็งไหมคะเนี่ย ไม่แข็งนุ่มทำไมเพราะว่าอยู่ที่วิธีการนวดนะคะคือนวดไม่ดีส่วนผสมไม่เข้ากันเขาก็แข็งได้นะ เดี๋ยวขอทำอาหารให้ลูกชายก่อนนะคะตัวนี้คือซูจุกตุรกีนะคะคือไส้กรอกตุรกีนั่นแหละเป็นไส้กรอกเนื้อ มะเขือเทศที่นี่ลูกเล็กๆฮะ มีผักกาดแก้วนะคะผักกาดแก้วแล้วก็มี ตัวนี้ ค่ะ ขนมปังนี่เย็นแล้วนะคะผ่าให้ดูกันสดๆ ดูนะ ก่อนอื่น แล้วก็ จะได้เป็นแซนด์วิชแบบนี้ค่ะ Bu da otur olur mu? Dur. Aha. Sıcak. Ya, otur da gel, otur gel. Ketçap vereyim mi?
Hı hı.
Dur.
Acılı mı bu?
Acı değil mi? Güzel değil mi?
Hı hı.
Gerçekten.
Hı hı.
อุ๊ยตายลูกชายพี่ชอบค่ะ ผ่านค่ะผ่าน เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันค่ะ ตัวที่จะแช่แข็งเนี่ยค่ะนี่นะวางพลาสติกไว้แล้วนะเนี่ย เห็นไหมคะ วางพลาสติกลงไปแล้ว เอาตัวชีสเนี่ยค่ะวางไว้แบบนี้ เอาขนมปังค่ะ คว่ำไว้ คว่ำเขาไว้ เสร็จแล้วเราก็ห่อเขา ห่อเขาเท่านี้เอง ได้แล้วค่ะ ขนมปังแช่แข็ง เนี่ยเอาไปแช่แข็งเลยนะ ไปแช่ช่องฟรีซค่ะ พอจะกินเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เราก็เอาออกมาสักประมาณครึ่งชั่วโมงให้เขาคลายความเย็น แล้วก็เอาไปอบต่อได้ ชีสเขาก็จะไหม้ออกมาก็จะสวยงาม อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ แช่ช่องฟรีซเลย ที่ทำออกมาเนี่ยค่ะ ไม่ได้เพื่อเพิ่มยอดวิวหรืออะไรนะ แต่ว่าหน้าหนาวแป้งมันขึ้นช้ามาก เพราะฉะนั้นมีนาจะทำขนมปัง แล้วก็แช่แข็งเก็บเอาไว้ จะได้ไม่ต้องมานั่งพักแป้งบ่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวจะฉีกขนมปังให้ดูนะคะ ตัวนี้คือตัวที่ทำเสร็จใหม่ๆ อร่อยค่ะ บอกเลยว่ามันนุ่มติดฟัน ผ่านไป1คืนตอนเช้าค่ะ มีนาจะเอามาเป็นอาหารเช้าอีกรอบ หรือว่าเป็นอาหารกลางวันก็ได้ เอามาจากช่องแข็งเลยค่ะ เอาออกมาแบบนี้ อุ่นเตาอบหรือไม่อุ่นก็ได้ที่ไฟ 200 องศาหรือ 180 องศาก็ได้ค่ะ ใส่ถาด อบเลยค่ะ อบจนเขาแบบชีสสีให้เขาแบบนวลๆไม่ไหม้เป็นพอค่ะ ความอร่อยต่างกันไหมไม่ต่าง ความนุ่มไม่ต่าง ทุกคนลองทำดูนะคะ ชาวแม่บ้านอย่างเราไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งเปิดเตาอบทุกๆวัน พักแป้งตลอดเวลาไม่ไหวค่ะ ใครอยากทำขาย ทำใส่แช่แข็งไว้เลย สูตรนี้มีนาขอการันตีค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ